Hi guys วันนี้เรามาลองฝึกสะกดคำหนึ่งพยางค์กันดูนะคะ จากตัวอักษรที่เราเรียนกันไปเมื่อคราวที่แล้ว กติกาง่ายๆเลยก็คือ สีน้ำเงินหมายถึงพยัญชนะต้น สีแดงหมายถึงสระ สีดำตัวสะกด และสีเทาก็คือคำที่เขียนตัวอักษรลงไป แต่เวลาออกเสียงเราไม่ได้ออกเสียงเสียงนั้นนะคะ ไปดูกัน ตัวอักษร F หรือ letter F เสียงของมันคือ F แบบนี้ค่ะ F แบบนี้นะคะ ลองสะกดกันค่ะ F A N fan F A N fan เด็กๆลองสะกดตามนะคะ Good job คำต่อไป letter H ตัวอักษร H เสียงของมันคือ แบบนี้ค่ะ คล้ายๆเสียงคนไทยถอนหายใจอ่ะลูก แบบนี้นะคะ A T hat A T hat ลองทำตามดูค่ะ Well done โห เก่งมากเลย Hat ก็คือหมวกที่มีปีกกันแดดรอบๆเลยนะคะ Letter L เสียงของ letter L ก็คือ um um แบบนี้นะคะ อืม เอ๊ะ ก leg อืม เอ๊ะ ก leg ลองสะกดตามดูค่ะ เก่งมากค่ะ leg แปลว่าขาหนึ่งข้างนะคะ ไม่ได้หมายรวมเป็นขาสองข้างนะเด็กๆ ถ้าขามากกว่าหนึ่งข้างเราต้องเติม s ลงไปด้วย ต่อไป letter M เสียงของ letter M ก็คือ อืม อืม แบบนี้ค่ะ เม้มปากแล้วก็พยายามพูดคำว่า อืม แบบนี้นะคะ อืม a p map อืม a p map ลองออกเสียงตาม teacher ดูค่ะ Good job. Map แปลว่าแผนที่นั่นเอง ปัจจุบันเราไม่ค่อยใช้แผนที่กระดาษแล้วเนาะ เราใช้ map ใน Google ค่ะ ต่อไป letter N เสียงของ letter N ก็คือ อืม อืม เหมือนเรากำลังพยายามพูดคำว่า อึน แต่ไม่อ้าปากนั่นเองค่ะ อืม แบบนี้ค่ะ อืม แอะ nap อืม แอะ nap ลองออกเสียงตาม teacher ดูนะคะ Well done. Nap เป็นคำศัพท์ใหม่นะคะ แปลว่า งีบหลับหรือนอนกลางวันนั่นเองค่ะ Letter R เสียงของ letter R ก็คือ r r r แบบนี้ค่ะ r e d red r e d red ลองออกเสียงตาม teacher ดูค่ะ Well done. Red ก็คือสีแดงค่ะ ต่อไป letter S เสียงของ letter S ก็คือ S แบบนี้ค่ะ เหมือนเรายิงฟันแล้วพยายามพ่นลมออกมา S แบบนี้ค่ะ S อะ อืม sun S อะ อืม sun สะกดตาม teacher ดูค่ะ สุดยอด Sun ก็คือดวงอาทิตย์หรือดาวอาทิตย์นั่นเองค่ะ Letter V Teacher เคยบอกเอาไว้ว่า V ให้ออกเสียงโดยการฟันบนกัดที่ริมฝีปากล่าง กัดเบาๆนะคะ อย่ากัดแรง เสียงของ letter V ก็คือ V V V A N van V A N van ลองสะกดตาม teacher ดูค่ะ เก่งมาก Van ก็คือรถตู้นั่นเอง ต่อไป letter X เสียงของ letter X ก็คือ แบบนี้นะคะ เสียงอะ แล้วก็ แบบนี้ค่ะ แต่อะเนี่ยจะออกเสียงเบามาก เน้นออกมาเป็นลมมากกว่านะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ คำนี้แปลกนะคะ คล้ายๆกับภาษาไทยที่มีสระอยู่ข้างหน้าได้ด้วย ก็คือตัวสระหรือตัว A เนี่ยขึ้นก่อน A X มีแค่นี้เห็นไหมคะ สีเทาไม่ออกเสียงค่ะ A X X แบบนี้ค่ะ A X X ลองสะกดดูค่ะ มีแค่สองพยางค์ Good job. Axe แปลว่าขวานนั่นเอง ต่อไป คำสุดท้ายสำหรับวันนี้ของเรานะคะเด็กๆ letter Z Z แบบนี้ค่ะ letter Z เราไม่เรียก Z กันสักเท่าไหร่แล้ว ปัจจุบันไม่ค่อยนิยมเรียก Z นะคะ เสียงของมันเนี่ยผลิตออกมาจากลำคอ แต่ถ้าเป็น C cat แมว เสียงของมันจะผลิตออกมาจากช่องปากนะคะ Z เสียงของมันก็คือ Z Z นี้ค่ะ พยายามเค้นเสียงออกมาจากคอนะคะ วิธีการฝึกก็คือ เอาปลายนิ้ว แตะเบาๆที่ลำคอแล้วพูดคำว่า Z Z Z แบบนี้ค่ะ เสียงของมันก็ Z Z Z แบบนี้ค่ะ Z I P zip Z I P zip เก่งมาก โอเค ครบ สิบ คำสำหรับการฝึกออกเสียง หรือฝึกสะกดคำ โดยใช้เสียงของตัวอักษรเป็นหลักแล้วนะคะ ถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ย ในอนาคต เราก็จะสามารถอ่านออกได้คล่องมากขึ้นเหมือนกับภาษาไทยนะคะเด็กๆ ยังไงก็ต้องฝึกบ่อยๆ หรือฝึกทุกวันนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยชินกับการสะกดแบบนี้ แล้วนำไปใช้กับคำศัพท์ใหม่ๆ ที่เราจะเจอในอนาคต โดยที่ไม่ต้องท่องศัพท์ค่ะ สำหรับวันนี้ใครที่ฝึกอันเนี้ยจนชำนาญแล้ว หรือหนูไม่ถนัดออกเสียง แต่หนูถนัดฝึกผ่านการเล่นเกมนะคะ teacher ก็จะมีเกมมาให้หนูเล่นนะคะ เป็นคำศัพท์เหล่านี้ สิบ คำ ให้ซ้อมเล่นจนกว่าจะคล่องนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยจำรูปร่างหน้าตาของการเรียงลำดับอักษรในคำศัพท์ เพื่อให้มันเป็นคำที่มีความหมายนะคะเด็กๆ เดี๋ยว teacher จะส่งลิงก์ไปให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เล่นแล้วได้คะแนนเต็ม หกสิบ คะแนน สามารถแคปหน้าจอเอามาอวด teacher ได้นะคะสำหรับวันนี้ไม่มีการบ้านค่ะเด็กๆ มีแต่เกมให้หนูไปฝึกจำคำศัพท์ผ่านเกมเท่านั้นค่ะ